แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกับ SET ข้างสนามครับวันนี้กลับมาเจอกันครับกับ mission พิเศษอีกแล้วในวันนี้ครับบอกได้เลยว่าถูกใจแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่มารับชมแบบข้างสนามใน ซีพี Volleyball Thailand League ประจำปี สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้ครับนี่เลยครับที่อยู่ในมือผมนั่นก็คือลูกบอลที่ใช้ในการแข่งขันครับลูกวอลเลย์บอลจาก Mikasa นะครับ ปีนี้ครับต้องบอกว่าถูกใจแฟนวอลเลย์บอลแน่นอนเพราะว่าเราจะมีมาแจกให้กับแฟนๆข้างสนามครับพร้อมกับลายเซ็นนักวอลเลย์บอลที่คุณผู้ชมชื่นชอบเรียกว่าแฟนวอลเลย์บอลชอบคนไหนรักคนไหนเราจะเอาลูกวอลเลย์บอลนี้ไปให้เขาเซ็นและก็เอาให้เขากลับบ้านไปเลยครับกติกามีอยู่ง่ายๆครับวันนี้ครับเราก็มีคำถามง่ายๆครับ คือคนที่เป็นแฟนของวอลเลย์บอลเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่ปีที่เท่าไหร่นะครับ ปีอะไรและก็ทีมไหนคือทีมที่คว้าแชมป์ประเภททีมหญิงในฤดูกาลแรกได้นั้นคำตอบมีอยู่แล้วในใจผมครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าแฟนวอลเลย์บอลตัวจริงคนไหนครับจะคว้าลูกวอลเลย์บอลจาก Mikasa กลับบ้านไปได้ครับกับ mission พิเศษในวันนี้ไปติดตามกันเลยครับผม ครับก่อนที่เราจะไปชมเกม super big match นะครับในประเภททีมหญิงระหว่างทีมแคทเดวิลนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีกับโลมาสีชมพูเจเนอเรลลี่ซูพีมชลบุรีอีเทคครับรายการของเราครับ SET ข้างสนามครับแน่นอนว่าพิเศษสุดแล้วนะครับวันนี้เรามีลูกวอลเลย์บอลจาก Mikasa นะครับมาแจกให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่มาชมบริเวณข้างสนามแบบนี้ครับต้องก่อนอื่นเลยถามก่อนเลยนี่เป็นแฟนวอลเลย์บอลนะแนะนำตัวกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทรดาธนภวาค่ะ
อ่าสุเมธครับ
ต่ายค่ะ สุรีจันกัด
วันนี้เรามีลูกวอลเลย์บอลนะครับมาให้กับแฟนๆทุกคนพร้อมกับลายเซ็นของนักกีฬาที่พี่ชื่นชอบครับคำถามมีอยู่ง่ายๆครับตอบคำถามได้รับไปเลยนะฮะคำถามของเรามีอยู่ว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก เริ่มต้นขึ้นปีแรก ปีอะไร สิบ
เอา เออ
เก้า สิบวินาที สองพันสิบนะครับ
สองพันสิบ สองพันแปด สองพันแปดค่ะ สองพันเก้าค่ะสองพันแปด
ใช่ไหม
สองพันสิบสอง
เป็นคำตอบที่ผิดครับผมอ่ะปีอะไรและทีมอะไร
โคราชค่ะ
อ่าปีอะไรครับ
ปี สองพันหกค่ะ
ถูกต้องครับผม ในที่สุดครับผมได้แล้วครับ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับเกิดขึ้นปีแรกในปี สองพันหก ครับ แล้วก็ปีนี้คือปีที่ สิบสี่ นะครับ ครบ สิบสี่ ปีพอดี และทีมหญิงทีมแรกที่คว้าชัยชนะเลิศได้นั่นก็คือทีมจากนครราชสีมา พี่ครับวันนี้เรามีลูกวอลเลย์บอลลูกนี้ให้นะครับ พี่อยากจะได้ลายเซ็นของนักวอลเลย์บอลคนไหนบ้างครับ
ใครดีนะ
ทุกคนทุกทีม
เดี๋ยวนะ
เลือกมา
เอา บุ๋มบิ๋มก็ได้ค่ะ
ทีมด้วยโมกสีครับ
ค่ะ
คนเดียว เอาฝั่งคุณบินไหมฮะ
แล้วก็ เอาวิลาวัณย์ค่ะ
วิลาวันกับลากิฟด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับสองคนนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมาให้นะครับขอบคุณครับยินดีด้วยครับ
ค่ะ
วิลาพาทัวร์นะคะ อย่าลืมติดตามนะ ช่องของพี่กิฟต์
วิลาพาทัวร์
วิลาพาทัวร์พาเที่ยวบ้าน
ไปทไป ไปเที่ยวอะไรบ้าง
ไปเที่ยวเที่ยวทุกที่ร้านอาหารบ้านนักวอลเล่อะไรอย่างนี้
เออ
พาทัวร์พาเที่ยว มีสองช่องอีกช่องหนึ่งปื้มวิลาช่องพี่กิฟต์กับพี่หน่องเอาไว้เมาส์นินทาคนอื่น
ว้าวเฮ้ยดีดีดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เฮ้ยแล้ว